การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตานักษัตรปีมะโรงครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะโรงครับว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าคุณนั้นไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีมะโรงหรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ของคนเกิดปีมะโรง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งดีและร้ายนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงก็ว่าได้นะครับในเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังกันก่อนนะครับไพ่ The Hangman เนี่ยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานนะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่คนเกิดปีมะโรงนั้นจะต้องพบกับอุปสรรคพบกับปัญหาพบกับความกดดันที่จะถาโถมเข้ามาในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้สิ่งเหล่านี้จะทำให้คนเกิดปีมะโรงเหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจในเรื่องงานนะครับบางคนมีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนมีเกณฑ์จะต้องออกจากงานทั้งที่จำใจก็มีเช่นกันในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงจะเจอกับสถานการณ์อย่างนี้อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นไพ่ The Wheel ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนผันของโชคชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงและในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนจากสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหากลายเป็นพบพานสิ่งที่คุณนั้นได้หวังได้ตั้งใจไว้ในเรื่องงานนะครับต้องบอกว่าหลังจากผ่านเรื่องร้ายๆไปแล้วคนเกิดปีมะโรงเองมีเกณฑ์ที่จะ ได้พบเจอกับความสำเร็จหรือว่าโอกาสดีๆในเรื่องงานที่รอคอยนะครับเช่นใครตกงานนะครับก็จะตกงานในระยะเวลาสั้นๆไม่นานนักและก็มีเกณฑ์จะได้งานนะครับและในครั้งนี้ก็จะเป็นงานที่ชอบงานที่คุณรู้สึกว่าใช่ด้วยนะครับ ในส่วนของการทำงานทำสิ่งต่างๆใครที่เจออุปสรรคปัญหาอยู่นะครับก็ขอให้ดิ้นรนและพยายามให้มากแล้วคุณจะพบว่าทางหลุดพ้นออกจากปัญหาหรือการที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นได้ไม่ได้ยากเกินกำลังของคุณเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ไพ่เดวิลกำลังจะบอกคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่านอกเหนือจากโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่มีเกณฑ์จะโคจรเข้ามาแล้วคนเกิดปีมะโรงมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จบางอย่างที่รอคอยนะครับความโชคดีในเรื่องงานนะครับที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงนั่นเองนะครับ16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาทดสอบศักยภาพนะครับแล้วก็พลังใจของคนเกิดปีมะโรงว่าจะแข็งแกร่งสักเพียงใดจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้หรือไม่นั่นเองนะครับเอาใจช่วยคนเกิดปีมะโรงทุกคนนะครับขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยสติและก็ปัญญาที่คุณมีครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงกันบ้างนะครับว่า 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงล่ะจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงครับต้องบอกว่า 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้นั้นไพ่2เหรียญกำลังจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนะครับว่าจะต้องระวังในเรื่องเงินเงินทองทองสักหน่อยนะครับมักจะมีอุปสรรคก่อนแล้วถึงจะได้เงินนะครับการทำงานการหาเงินนั้นจะไม่มีอะไรที่ได้มาได้โดยง่ายโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพอิสระต้องระวังให้ดีครับระวังเจออุปสรรคเจอปัญหานะครับในเรื่องเงินเงินทองทองครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่า 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้ขอให้วางแผนการเงินให้ดีนะครับการเงินมีเกณฑ์ที่จะติดขัดได้การเงินดูจะไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นักนะครับบางคนก็ต้องยักย้ายถ่ายเทหมุนเงินจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวานะครับจะต้องระวังในเรื่องเงินเงินทองทองให้ดีครับไพ่เดอะฟูนะครับซึ่งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงครับ 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนั้นต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะใช้เงินเยอะนะครับ ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกินตัว ใช้จ่ายเงินเกินพอดีนะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของการที่เมื่อมีรายได้เข้ามานะครับหาได้เท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายเงินจนหมด หรือว่าใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับ เก็บเงินไม่อยู่ครับ คนเกิดปีมะโรงในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้นะครับ นี่เป็นเรื่องที่คนเกิดปีมะโรงจะต้องระวังนะครับ ในเรื่องดีๆก็คือเป็นลักษณะของการที่เมื่อคนเกิดปีมะโรงมีปัญหาใดๆก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ ก็มักจะมีคนที่คอยเข้ามาให้ความช่วยเหลือ หรือพาคุณหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจนี้ไปได้ทุกทีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีมะโรงเองก็อย่าชะล่าใจนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทองก็ขอให้ระมัดระวังให้มากครับมาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับ ถ้าถามเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะโรงนั้นไม่เด่นนะครับ ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้ แต่ต้องดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับ อย่า ทุ่มไปกับเรื่องนี้มากจนเกินพอดีไม่ดีแน่ๆครับ ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้ใช้เงินอย่างมีสติและรู้คิดนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้แหละครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับ ว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้ไพ่ Judgment นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการฟื้นคืนในความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาความรักนั่นหมายความว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนั้นกำลังจะไปในทิศทางที่ดีนะครับหากใครที่เคยมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันกับคนรักในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณนั้นจะสามารถปรับความเข้าใจกับคนรักได้ จะมีสถานการณ์นำพาคุณและคนรักไปสู่การคืนดี ไปสู่การปลองดอง ไปสู่การปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดครับสำหรับใครที่ความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ต้องบอกว่าเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะโรงที่มีเกณฑ์จะพัฒนาไปในทางที่ดี พัฒนาไปในทางที่มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนโสดต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2564 คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณ และก็เรียกได้ว่าครั้งนี้จะเป็นใครบางคนที่ถูกใจ แล้วก็ตรงกับใจคุณมากที่สุดครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คนโสดเองก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นั่นเองครับ เอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดังพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดังข้อคิดข้อเตือนใจที่คนเกิดปีมะโรงนั้นจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนและสำหรับใครที่อยากจะทำนายดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอนะครับสามารถที่จะแอดไลน์ ID ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาสอบถามค่าครูนะครับแล้วก็นัดหมายเวลาดูดวงกันนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีมะโรงทุกคนโชคดีรับปี 2564 กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ